อมรับว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของเรา คือเคยทำมาแต่เก่าก่อน แกงฟักกระทั่วอย่างเงี้ยเหมือนดั้งเดิมเราก็ทำไปอย่างนี้ แกงหน่อไม้ใส่ถั่วเขียวยำมะละกอนะคือดั้งเดิมเมื่อสมัยก่อนจะเป็นยาถ้าอย่างกับผัดเผ็ดอะไรเนี้ยที่อื่นก็มีแต่ถ้าแกงส้มหัวตาลเนี่ยของบ้านเราก็จะแปลกไปที่อื่นตรงที่ว่าใส่ใบมะกรูดหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะ แล้วก็แกงส้มเผือกเนี่ยในหลายที่เขาก็ไม่เคยกินเอาเผือกมาแกงส้มนะแกงส้มเผือกแกงส้มของประเทศคือเราจะเลือกที่ว่าที่อื่นนะเขาไม่ได้มีนะหรือก็อะไรที่ควรจะลงหนังสือได้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเองนะคะกำนันก็ไม่รู้หรอก
ทุกท่านนะครับ วันนี้ที่นั่งอยู่ในนี้ ในความหมายของผมก็คือเป็นผู้รู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านอาหาร กับท่านปลัดเนี่ยเราได้มีโอกาสไปทำงานร่วมกันอยู่ประมาณปี นะครับแล้วท่านก็กรุณา ให้ความไทยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยำไม่ว่าอะไรนั้นเราก็เลยอ้างเหตุผลในเรื่องของการทำโครงการนี้ไปนะครับ เรา มีวัตถุประสงค์ในการทำงานอยู่สามอย่าง นะครับ อย่างแรกก็คือเพื่อที่จะทำการรวบรวมตำรับอาหารพื้นบ้านเมืองกาญจนบุรี ด้วยกระบวนการวิจัยแบบมีส่วนร่วม ตอนนี้เรากำลังทำอยู่ ก็คือสู่อาหารกันนะทั้งผู้รู้ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้รู้พวกผมนี่ไม่ใช่เป็นผู้รู้แต่เป็นนักวิจัย ช่วยสร้างบรรยากาศให้เราไม่เครียดนะครับ ปกติผมเอง เห็นคนเยอะๆเนี่ยจะเครียดนะครับ เพราะว่าเรา ส่วนใหญ่ก็สอนกับเด็กอะนะพอมาเจอผู้รู้เยอะแยะไปหมดเนี่ยกำลังนึกว่าจะเก็บความรู้ยังไงได้หมดนะเนี่ย